สวัสดีครับผมพบกับ ผมนั่นแหละ <laughs> ผมนี่แหละ จะมาพูดถึงเรื่อง OBS Studio ก็คือโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมที่กำลังใช้อยู่ก็คือโปรแกรมที่อัดหน้าจอหรืออัด stream ซึ่งตอนเนี้ยมันมีช่องทางโหลดที่ง่ายก็คือจาก Steam สำหรับคนที่ใช้คอมเล่นเกมก็ต้องรู้จัก Steam เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว เราจะไป search Google แล้วก็ไปจิ้มบางทีเราไปเจอเว็บปลอมหรือ เว็บไวรัสปลอมหรือโหลดเถื่อนหรือไม่เจอคือพูดง่ายเซ่อซ่าซ่าไปกดลิงก์ผิดแน่อันนี้ไม่ต้องกลัวละ เราเข้ามาใน Steam แล้วเราก็จะเจอเลย search แค่ OBS Studio หรือแค่ search แค่ OBS ถ้าเข้ามาตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือยังเห็นอยู่หน้า feed อยู่ ใหม่และกำลังเป็นกระแสนิยมอยู่ก็คือหน้านี้นี่เอง หน้าแรกเลย OBS Studio ใช้ฟรี ก็ใช้ฟรีแหละรองรับภาษาไทย interface ภาษาไทย ก็โหลดได้ที่เนี่ย ก็มาบอกแค่เนี้ยไม่รู้ ไม่มีคลิปเลยลงนะก็มาบอก ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็คือเวอร์ชันอะไรวะ 27.2.4 ซึ่งผมลองดู setting เบื้องต้นแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหน้า interface ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดูหน้า setting ไม่มีอะไรเพิ่ม ไม่มีอะไรเพิ่มเลย คืออาจจะ เพิ่มตรงไหนวะเดี๋ยวผมลองดู property เพิ่มมาตรงนี้ property ก็ property คลิกขวาหรือ double click ก็ได้ก็ property เหมือนกัน คือ scene cam filter อ๋อ property filter อ๋อ จะมีขึ้นมาเนี่ย หลักๆ คือ ตรงเนี้ยคือมันจะเป็น option หลักๆที่ใช้ ถ้าเราคลิกขวาไปปุ๊บ option มันเยอะ ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าเราคลิกเว็บแคมของเราเนี่ย มันจะมี option หลักๆ ที่เราใช้ก็คือเนี่ย property คือ option หลักๆ แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวกรองเนี่ยอ่ะอันนี้ chroma key ก็คือ ไออะไรอะไอแผ่นเขียวอะต้องใช้อันนี้หรือ crop นี่เองผมใช้ crop filter คือ crop คือพูดง่ายๆ ถ้าคลิกตรงเนี้ยคือจะเป็น option หลักๆ ที่จะได้ใช้งานจริงๆ คือ game capture เห็นป่ะ ขึ้นโหมด อันนี้คือง่ายมาก คือสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า game capture ต้องเข้าโหมดไหนอะไรยังไง หรือ เอา option ไหนเป็นหลักๆอ่ะพูดง่ายๆคือแม่งคลิกปุ๊บแม่งขึ้นให้เลย คือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่เอง คือมันจะดีอย่างนี้คืออะไรที่เราใช้บ่อยๆอ่ะ หรือว่าสิ่งที่จำเป็นต้องปรับอ่ะ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยเนี่ย game mode เราใช้โหมดไหน game mode ทุกคนที่ใช้ game mode ก็น่าจะรู้แล้วใช้โหมดไหนใช่ไหมก็ใช้โหมดอันที่2อ่ะ specific window แล้วก็เลือกเกมที่เราจะ แคปมันคือจะขึ้นนี้ได้คือ ต้อง กดคลิกเล่นก่อนหนึ่งทีเข้าเกมก่อนขึ้นมาได้อ๋อ ผมพูดแค่นี้แล้วกัน มันจะยืดยาวเกินไป ไม่เจอกันนานครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ก็จะเกี่ยวกับคอนเทนต์การปรับแต่ง OBS ของปีนี้แล้วกันว่าปรับแต่งอะไรยังไงยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ เดี๋ยวผมลอง test ก่อนว่า ไออันเก่าที่ลองปรับไปอ่ะมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ด้วย แค่ไลค์ก็พอแล้ว ไม่ต้อง subscribe อะไรมากมาย แค่ไลค์ก็พอแล้วครับผมครับ